ถั่วปลูกได้10 วันนะคะ เจอพายุนิดหน่อย บางต้นก็ตายค่ะ ได้ปลูกซ่อมแซมแล้ว รอบนี้คุณยายปลูก8 แถว แม่บอกว่าถั่วรอบนี้สวย แต่ก็มีใบด่างค่ะ อยู่2 ต้น รอบเมื่อกี้ราคาดีมาก แม่ก็เลยปลูกใหม่ ปลูกเพิ่มขึ้น